สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง The Ghost Tale เรื่องผีผีขอเสนอ
เพื่อนบ้านใหม่
ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลจากตัวเมือง พิมพ์อาศัยอยู่กับสามีของเธอ ในบ้านที่เงียบสงบมาเป็นเวลาหลายปี ทุกอย่างดูปกติดี จนกระทั่งมีคนย้ายเข้ามา อยู่ในบ้านหลังข้างๆ ซึ่งปล่อยร้างมานาน เพื่อนบ้านคนใหม่ เป็นหญิงชรา ชื่อว่ายายเมียน แกดูสงบและเป็นมิตร แม้ว่าจะดูอายุเยอะแล้วก็ตาม พิมพ์รู้สึกโล่งใจที่ได้เพื่อนบ้าน ที่ไม่ส่งเสียงดัง และดูเหมือนจะเข้ากันได้ดี แต่บางอย่างเกี่ยวกับยายเมียน ทำให้เธอ รู้สึกไม่สบายใจ ทุกคืนหลังจากย้ายมาได้ไม่กี่วัน พิมพ์มักจะตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากบ้านของยายเมียน เสียงคล้ายคนกระซิบกันเบาๆ หรือบางครั้งก็เหมือนเสียงเคาะเบาๆที่กำแพง พิมพ์พยายามบอกตัวเองว่า เป็นเพียงเสียงของบ้านเก่าๆที่มีคนอยู่ใหม่ แต่ลึกๆแล้ว เธอรู้สึกว่ามันมากกว่านั้น คืนหนึ่ง พิมพ์ตัดสินใจเดินออกไปนอกบ้าน เพื่อตรวจดูความเรียบร้อย และแอบมองเข้าไปในบ้านของยายเมียน เธอเห็นเงาร่างของคนหลายคน เดินไปมาภายในบ้าน ทั้งๆที่ควรจะมียายเมียนอยู่คนเดียว วันรุ่งขึ้น พิมพ์อดไม่ได้ที่จะถามยายเมียนว่า แกมีใครมาเยี่ยมหรือเปล่า ยายเมียนยิ้มแล้วบอกว่า ไม่มีใครมาหรอก ฉันอยู่คนเดียวมาตลอด คำตอบของยายเมียนยิ่งทำให้พิมพ์ไม่สบายใจมากขึ้น เรื่อยๆ คืนถัดมา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงมันฟังดูชัดเจนกว่าเดิม เป็นเสียงที่พูดเป็นประโยคสั้นๆ เหมือนจะเรียกชื่อของพิมพ์ เธอตกใจ รีบลุกขึ้นไปที่หน้าต่าง และทันใดนั้น เธอเห็นยายเมียนยืนอยู่ที่สนามหน้าบ้าน มองขึ้นมาที่เธอ ด้วยสายตาว่างเปล่า ราวกับไม่มีชีวิต รุ่งเช้า พิมพ์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้สามีฟัง และทั้งคู่ ตัดสินใจไปถามเพื่อนบ้านคนอื่นๆเกี่ยวกับยายเมียน แต่สิ่งที่พวกเขาได้ยินมา ทำให้พิมพ์ถึงกับช็อก เพื่อนบ้านบอกว่า บ้านหลังนั้นเคยมีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อยายเมียนอาศัยอยู่จริง แต่แกเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ไม่มีใคร รู้ว่าคนที่พิมพ์เห็นคือใคร พิมพ์รู้สึกหวาดกลัว และรีบกลับมาบ้าน แต่เมื่อเธอกลับมาถึง เธอพบจดหมายสั้นๆวางอยู่หน้าประตู มันเป็นจดหมายจากยายเมียนที่เขียนว่า ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ฉันจะไปแล้ว แต่บางที เราอาจจะได้พบกันอีก หลังจากได้รับจดหมายจากยายเมียน พิมพ์รู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เธอไม่แน่ใจว่า เรื่องนี้เป็นแค่ฝันร้ายหรือว่ากำลังเผชิญหน้า กับอะไรที่เหนือธรรมชาติ สามีของเธอ พยายามปลอบใจและบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ อาจมีใครบางคนแกล้งเล่นสนุก แต่พิมพ์ไม่เชื่อ เพราะความรู้สึกของเธอ มันบอกชัดว่ามีบางสิ่งผิดปกติ คืนถัดมา ทุกอย่างดูเงียบสงบ จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้มาจากบ้านของยายเมียน แต่กลับมาจากกำแพงบ้านของพิมพ์เอง เสียงนั้นฟังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหู พิมพ์พยายามจะไม่ฟัง แต่คำพูดนั้นเหมือนสะกดให้เธอ ต้องฟังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นดังซ้ำไปซ้ำมา พิมพ์ขนลุกสู้ เธอลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปตามเสียง เสียงนั้นนำเธอไปจนถึงห้องเก็บของที่อยู่ด้านหลังบ้าน ห้องที่เธอแทบไม่เคยเข้าไป เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลิ่นเหม็นอับก็โชยออกมา พิมพ์มองไปรอบๆด้วยความรู้สึกประหลาด และเห็นกล่องเก่าๆวางซ้อนกันอยู่ที่มุมห้อง เธอรู้สึกเหมือน มีอะไรบางอย่าง ดึงดูดให้เธอไปที่กล่องใบนั้น เมื่อเปิดกล่องออก พิมพ์พบสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเดิน ในกล่องนั้น มีกองจดหมายเก่าหลายฉบับ ทุกฉบับมีชื่อของยายเมียนเขียนอยู่ที่ซองจดหมาย แต่สิ่งที่ทำให้พิมพ์รู้สึกสะพรึงกลัวมากที่สุดก็คือ จดหมายฉบับหนึ่ง ที่ถูกเปิดทิ้งไว้ แล้วข้างในเขียนว่า ฉันขอโทษที่ไม่ได้ช่วยเหลือเธอในวันที่เธอร้องขอ แต่ตอนนี้ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องจากไป ฉันหวังว่า เธอจะได้รับการปลดปล่อยเสียที จดหมายนี้ถูกเขียนเมื่อหลายปีก่อน จากเจ้าของบ้านหลังเดิมที่อยู่ข้างๆ พิมพ์เริ่มเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกันได้แล้ว หญิงชราคนนั้นไม่ใช่ยายเมียนที่แท้จริง แต่อาจเป็นวิญญาณของใครบางคน ที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย หรืออาจเป็นคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อน หลังจากคืนนั้น พิมพ์ตัดสินใจสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านของยายเมียน เธอไปสอบถามคนในหมู่บ้าน และค้นหาเอกสารเก่าๆ จนพบความจริงที่น่าตกใจ บ้านหลังนี้ เคยมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น หญิงชราคนหนึ่ง ชื่อนางน้อม ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมภายในบ้าน โดยผู้ต้องสงสัยก็คือสามีของเธอเอง แต่คดีนี้ กลับไม่ได้รับการสะสาง เพราะสามีของนางน้อมหายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อพิมพ์ได้รู้ความจริง เธอก็แน่ใจแล้วว่า วิญญาณที่เธอเห็นนั้น คือวิญญาณของนางน้อม ที่ยังไม่ได้รับการชำระแค้น คืนต่อมา พิมพ์ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้หนี แต่กลับถามออกไปว่า ฉันจะช่วยเธอได้อย่างไร เสียงนั้นตอบกลับมาแผ่วเบา ความจริง เปิดเผยความจริง พิมพ์จึงตัดสินใจแจ้งเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจทราบ และช่วยรวบรวมหลักฐานเก่า ที่ถูกมองข้ามในอดีต เพื่อเปิดคดีขึ้นมาใหม่ สุดท้ายแล้ว คดีของนางน้อม ก็ได้รับการสะสาง และมีการค้นพบศพของสามี ที่ถูกฝัง อยู่ในสวนหลังบ้านของพิมพ์ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย และความยุติธรรมเกิดขึ้น เสียงกระซิบที่คอยตามหลอกหลอนพิมพ์ก็เงียบหายไป บ้านของยายเมียนที่เคยเต็มไปด้วยความน่ากลัว กลับกลายเป็นเพียงบ้านหลังหนึ่ง ที่ไร้ชีวิตชีวา แต่ถึงแม้ว่า วิญญาณจะถูกปลดปล่อยไปแล้ว พิมพ์ก็ยังรู้สึกเหมือนว่า มีสายตา จ้องมองอยู่ในยามค่ำคืนเสมอ เธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพียงจินตนาการของเธอเอง หรือว่า วิญญาณของใครบางคน ยังคงไม่จากไปไหน